Zepeto นะคะ วันนี้พี่ก็มาสอนทุกคนติดตามตัวละครล่องหนกันค่ะทุกคน พี่ก็จะมาหาตัวละครล่องหนกันนะคะ ว่าเขาชื่ออะไรแล้วก็แบบ เดี๋ยวพี่ให้ไอดีแล้วกันเนาะเดี๋ยวทุกคนอาจจะไม่รู้กัน ก็พี่ก็ได้มาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวขอกดเข้าไปหาแป๊บนึงนะคะปึ๊บ พอพี่กดเข้ามาใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่จะวงให้รอแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะนี่คือ ไอ ดี ของเขานะคะพี่แบบว่า ให้ทุกคนแบบว่าทุกคนอยากหาอะไรแล้วก็ไม่ก็จดไว้ไม่ก็จำมาไว้แล้วก็ไม่ก็แบบ ติดตามพี่มันก็จะเกิดเป็นเด้งขึ้นมาแบบเฮ้ยคนคนนี้แบบว่าสมมติว่าสมมติว่าทุกคนติดตามพี่ใช่ไหม มันจะเด้งขึ้นมาแบบคนที่พี่ติดตามอ่ะมันก็จะมีในนั้นหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะคะ ก็คือมันเป็นยังไงเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะคะ พี่ก็จะมาที่ Photo Booth นะคะ ต่อไปนะคะพี่จะเลือกอันที่มันมีสองคนสามคนอะ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะพี่เลือกไปแล้วนะคะทุกคนจะรู้นะคะแบบว่า นี่ใช้แป๊บเดียวเองเนาะ ไปกันค่ะรอโหลดสักครู่นะคะ อืม รอโหลดสักครู่นะทุกคน ว่าเราโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเห็นไหม พี่ก็ได้ใช้เป็นตัวละครที่สอง นี่ค่ะตัวละไว ตัวละครที่สองนะนี่คือตัวละครที่สองนะคะเอ้ยไม่ใช่ตัวละครที่สอง ตัวละครล่องหนนะทุกคนเนี่ยแค่นี้ง่ายมากเลยนะ ก็ใครทันดูแบบ ทันดูคลิปเก่าๆพี่มันจะมีอันที่มันล่องหนแล้วก็ไม่ล่องหนเนาะก็สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะคลิปนี้สอน หาตัวละครล่องหนนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ